เอาผมให้จุ่มช่วยค่ารถให้ร้อยหนึ่ง
อ๋อขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
เออไม่ต้องกลัวพี่นะผมตอบแทนไม่ประวัติมีโรงพยาบาล
เออ ผมผมช่วยค่ารถร้อยหนึ่ง
โอเค
อย่าไหวผมอย่าไหวผมอย่าไหวผมโอเค
มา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 นะ
ครับครับครับ
มาบ้านเดียวกันนะคนหาดใหญ่ก็รู้อยู่หาดใหญ่
ครับ อ๋อ ครับครับครับ
ถ่ายรูปไปแล้วก็โชว์โชว์ความหล่อหน่อยโชว์ความหล่อ ไม่ไม่หล่อผู้หญิงไม่เอาเออรู้อยู่ใช่ไหมเออไม่หล่อผู้หญิงไม่เอา
เออ
แหมเด็กเรียนก็รู้อยู่ใช่ไหมใช่ไหมพี่นะแม่ก็หาดใหญ่ก็ไม่ใช่มันเจริญก็รู้อยู่ผมก็ศิษย์เก่าเทศบาลหนึ่งกว่าจะจบก็แก่รอแค่ศูนย์เออก็จะรออีกศูนย์เหมือนกัน
ใช่ ลูกพี่มาจากไหนนี่
ไม่เดินมาจากบ้านเนี่ย เราไม่ต้องกลัวบัตรประชาชนมีเนี่ย
อ๋อ
หลักฐานมีไม่ต้องกลัวบัตรประชาชนมีมาไม่ใช่
อ๋อไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไง มามาบ้านเมืองมันคือมันแบบกฎหมายเพื่อรักษาตัวเพื่อรักษาตัวหายแต่ว่า
อ๋อ
ก็ยังไม่ไม่ก็ไปกินยานะรักษาตัวโรงพยาบาลไว้รักษา
มีตังค์ไหม
มา
มีตังค์ไหม
ไม่ไอ้นี่ไงจิตเวชไอ้ บัตรอะไรเนี่ยสวัสดิการอ่ะ แล้วก็แล้วก็ ผู้พิการแล้วก็รักษาฟรี แล้วก็บัตรทองสามสิบบาทอ่ะ
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม
ตอนนี้เหรอไม่มีสักบาทเลย
ไม่มีตังค์เลยเหรอ
มีอยู่บาทเดียว
มีอยู่บาทเดียว
ไปเจอมาเดินเดินนี่ไงมาผมไม่ได้โกงเออไม่โกงวุฒิมีการศึกษามีใบเกณฑ์ทหารมี
ไม่ไม่ไม่มีตังค์ไหมต้องตันใช้ใช้ตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
ผมมาก็ ผมก็ไม่ได้กำหนดอะไรก็รักษาตัวอยู่ถูกไหมไม่มีเป้าหมายดี
ผมไม่ค่ารถเนาะ
ก็มา ฮะ
ผมไม่ค่ารถ
มาผมเดินได้หรอกตรงเนี้ย
นะ
สิคารินบ้านมันสิคาริน
อ๋อ
สิคาริน
แล้วมีตังค์อยู่บาทเดียวทั้งทั้งเนื้อทั้งตัว
ไม่เป็นไรไม่เพราะแม่พ่อยังอยู่แม่เสียแล้ว อ๋อเนี่ยไงไม่ต้องกลัวหรอกไม่ใช่คนต่างด้าวมีบัตรประชาชนตามมาจากกรุงเทพอย่างดีเลย
อืม <laughs> ไม่อ่า
อันนี้อ่านดูมามาเนี่ยอ่ามา
นะ
ไม่นะบ้านเมืองไม่คือเมืองแปรผมไม่ใช่ผู้ร้ายหรอก
อืม
ก็ไม่ใช่หรอกหน้าตาก็บ่งบอกถูกไหมอ่ะ
อืม น่าสงสารเหมือนกันนะลูกพี่มาแต่เชียงใหม่เนอะ
ไม่กรุงเทพ
มาแต่กรุงเทพ
ครับผม
เอาแล้วก่อนหน้านี้อยู่เชียงราย
เชียงรายก็ ไม่แพร่หรอก
อ๋ออยู่แพร่
ไปอยู่แพร่มาไปรักษาป้าศรีแกไปโรคพาร์กินสัน ที่พาร์กินสันหรือพาร์กินสันเนี่ยมือสั่นๆใช่ไหม
อืม
ก็ไปช่วยรักษาก็ไปฉีดยาที่ที่ไอ้โรงพยาบาล ไอ้นู้นเหมือนกัน ไอ้โรงพยาบาลแพร่ ยาจิตเวช
อืม
มันมันมันมาผมเป็นคนที่ป่วยโรคประสาท แล้วก็มันดีขึ้น แล้วก็พอแล้วไม่เอาแล้ว นะไม่ไม่ไม่ฝืนแล้ว นาวิวผ่อนเพราะว่ามันไม่ได้อะไรหรอก มันไม่ได้อะไรอย่าไปฝืนเลย ปัญหาครอบครัวนะนะ
ให้นี่จะให้ผมช่วยอะไรบ้าง
ไม่มีนะมาผมมานั่งคากาแฟมามันดีขึ้น
อ๋อ
ผมดีขึ้นผมดีขึ้นก็เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปหาหมอจิตเวช ว่ามาไปไปตรวจดูอาการว่า
อยากให้ผมช่วยอะไรก็บอกนะ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่คนหาดใหญ่ไหมเนี่ย
คนสงขลาครับ
เอาคนสงขลาเอาบ้านเดียวบ้านบ้านเดียวกันเลยเออเออเออ
เออ
มาคนคนคนหาดใหญ่หรือคน มาอยู่หาดใหญ่หรือว่า คนสงขลา
คนสงขลา
คนสงอ๋อคนสงขลาอ๋อ
มีอะไรผมช่วยก็บอกนะ
เออครับผม
โอเคครับ